สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตามทองคำตลาดโลกเงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดห้าห้าหก บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ส่งผลให้ทองในประเทศขาดแรงหนุนบางส่วนทองคำสปอร์ตปรับตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความไม่แน่นอนเศรษฐกิจสหรัฐและการเมืองล่าสุดภาวะชัตดาวน์สหรัฐมีแนวโน้มใกล้จะยุติลงหลังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาหลังกลุ่มวุฒิสมาชิกของพรรคเดโมแครตตกลงที่จะสนับสนุนร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อให้หน่วยงานของรัฐบาลกลับมาเปิดทำการอีกครั้งพร้อมทั้งจัดหาเงินทุนให้บางกระทรวงและหน่วยงานต่างๆสำหรับปีหน้าขณะที่ทองคำนะคะยังคงได้รับแรงหนุนหลังธนาคารกลางจีน พี บี โอ ซี เปิดเผยว่าการเข้าซื้อทองคำเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการเข้าซื้อทองคำติดต่อกันเป็นเดือนที่ สิบสอง รวมที่ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เก้า ล้านทรอยออนซ์สะท้อนว่าธนาคารกลางยังคงเดินหน้าเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สี่พันสี่สิบหกจุดหกหนึ่ง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดห้าห้าหก จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบสองจุดศูนย์หก ตันสำหรับวันนี้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามเนื่องจากหน่วยงานรัฐบาลยังไม่สามารถกลับมาทำการได้จึงยังคงแนะนำให้ติดตามประเด็นดังกล่าวอย่างใกล้ชิดแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสี่สิบ ดอลลาร์ สี่พันยี่สิบหก ดอลลาร์ สี่พันสิบ ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันห้าสิบสาม ดอลลาร์ สี่พันหกสิบสาม ดอลลาร์ สี่พันเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันแปดสิบสี่ ดอลลาร์และ สี่พันเก้าสิบหก ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำเจ็ดครั้งราคาครั้งที่เจ็ดปรับบวกขึ้นมาอีกห้าสิบบาทสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่แปดร้อยบาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ